ถ้าเราพูดถึงเครื่องบินล่องหนที่ทันสมัยที่สุดในรัสเซีย เราก็ต้องพูดถึง Su-57 ของรัสเซีย เพราะมันเป็นต้นแบบเครื่องบินขับไล่ล่องหนของรัสเซีย ที่มีเครื่องยนต์เจ็ต2เครื่อง โดยที่โครงการเริ่มขึ้นในปี 1999 ชื่อภายในของโครงการก็คือซูคอย ที่ในช่วงเวลานั้นพัฒนาเครื่องบิน T-50 ซึ่งทำให้ Su-57 กลายเป็นเครื่องบินลำแรกของกองทัพรัสเซียที่มีเทคโนโลยีล่องหน และจะเป็นพื้นฐานสำหรับเครื่องบินล่องหนรุ่นต่อไป และการสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์คนละ1ไลค์สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าทำไมเสียงผมถึงออกมาเป็นแบบนี้ จริงๆเสียงผมก็เป็นปกติทั่วไปเลยครับ แต่ว่าการอัดเสียงจะมีเสียงแทรกเข้ามา ผมก็เลยต้องใช้การลบ noise ของเสียงออก มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งผมกำลังแก้ปัญหาอยู่นะครับ โอเคครับ กลับมาที่ Su-57 กันต่อสำหรับเครื่องบิน Su-57 นะครับ มันเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ของรัสเซียที่สามารถต่อสู้บนอากาศได้ และโจมตีภาคพื้นดินรวมถึงทางทะเลสิ่งที่ทำให้ Su-57 โดดเด่น มันมีความคล่องตัวสูง และการบินที่เร็ว ซึ่งรวมถึงการล่องหน และการบรรทุกของหนักขนาดใหญ่ที่สำคัญนะครับ ประเทศรัสเซียมีแผนที่จะส่งออก Su-57 ด้วย Su-57 ต้นแบบลำแรก เริ่มทำการขึ้นบินในปี 2010 แต่ก็มีปัญหาทางเทคนิคมากมายที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความล่าช้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากนั้น Su-57 ลำแรกได้เข้าประจำการกับกองทัพอวกาศรัสเซีย ในเดือนธันวาคม ปี 2020 ถ้าเราพูดถึงในปัจจุบันนะครับ เราก็จะรู้ว่าในช่วงเวลานี้รัสเซียทำสงครามกับยูเครนและมันเกิดปัญหาที่ส่งผลต่อการพัฒนา Su-57 คือการที่รัสเซียโดนนานาชาติคว่ำบาตรซึ่งทำให้โครงการของ Su-57 ขาดอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่สำคัญ นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้การพัฒนาของโครงการล่าช้าขึ้นไปอีกถ้าในความคิดส่วนตัวผมคิดว่าหากโครงการนี้ได้รับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่สำคัญเครื่องบิน Su-57 ของรัสเซียคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ยุโรปและอเมริกาต้องเฝ้าระวัง ก่อนที่เราจะพูดถึงประสิทธิภาพของ Su-57 นะครับผมบอกกับเพื่อนๆแทบทุกคลิปนะครับและเพื่อนๆที่จะคอมเมนต์นะครับช่วยให้เกียรติกันด้วยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผมมานานก็จะรู้ว่าไม่ว่าเครื่องบินจะเป็นของประเทศไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนอเมริกายุโรปรัสเซีย ผมจะพูดตามข้อมูลที่มีการอ้างมาเพราะเราจะต้องให้เกียรติประเทศที่เราได้นำข้อมูลมาเผยแผ่ด้วยโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วเข้าเรื่องกันต่อภารกิจของ Su-57 นะครับทำได้หลายบทบาทมากโดยที่เป็นเครื่องบินยุคที่ 5 และเป็นเครื่องบินสเตลลำแรกของรัสเซียและที่สำคัญ Su-57 มีความคล่องตัวสูงมากรวมถึงระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ Array Phase Active ที่รวมเข้ากับระบบอัตโนมัติขั้นสูง Su-57 มีลำตัวแบบปีกผสมพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 ตัวที่มีระยะห่างกันมากและปีกของ Su-57 ได้รับการออกแบบมาให้สามารถควบคุมได้ทั้งหมดซึ่งมันทำให้ Su-57 สามารถทำการบินได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นปีกของ Su-57 จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีแผ่นด้านหน้าสามารถขยับได้ทำให้เลื่อนศูนย์กลางอากาศพลศาสตร์ไปด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มความไม่เสถียรและความคล่องตัวในการบิน ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มันสามารถควบคุมกระแสลมไปที่ขอบหน้าได้ เพราะมันสามารถควบคุมได้แทบจะทุกส่วน ซึ่งสามารถปรับระดับในช่วงที่มุมปะทะสูงขึ้น ที่มันสามารถปรับการบินได้อย่างรวดเร็ว และ Su-57 นะครับสำหรับเบรกอากาศของมันจะอยู่ที่ส่วนด้านหน้า การเบรกกลางอากาศของ Su-57 ปีกด้านหน้าของมันจะเบี่ยงขึ้น ในขณะเดียวกันแผ่นปิดปีกจะเบี่ยงลง และปีกทรงตัวในแนวตั้งจะเอียงเข้า เพื่อเพิ่มแรงต้านของ Su-57 นะครับ ส่วนโครงสร้างของ Su-57 วัสดุส่วนใหญ่จะเป็นโลหะผสมนะครับ ที่มีอลูมิเนียมอลลอย 40-44.5% และไทเทเนียมอลลอย 18.6%แต่โครงสร้างของ Su-57 ก็มีการใช้วัสดุคอมโพสิตหลายประเภทเช่นกัน ที่วัสดุจะมีน้ำหนักในโครงสร้างประมาณ 22-26%และน้ำหนักของพื้นผิวด้านนอกประมาณ 70% เครื่องบิน Su-57 นะครับ ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกเพื่อให้เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ ซึ่งทำให้มันมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธขนาดใหญ่ได้ แต่หลักๆแล้วนะครับ อาวุธที่มีขนาดใหญ่จะเป็นของประเภทอากาศสู่พื้น Su-57 จะมีช่องเก็บอาวุธช่องหลัก 2 ช่อง ที่จะมีช่องเก็บอาวุธขนาดใหญ่ใต้ท้องของเครื่องบิน และจะมีช่องเก็บด้านข้างที่เล็กกว่า โดยที่จะเป็นแฟริ่งรูปสามเหลี่ยม อยู่ใกล้กับโคนปีก ช่องเก็บอาวุธภายในของ Su-57 มันช่วยลดแรงต้านจากภายนอก และทำให้มีประสิทธิภาพสูงกว่า การเก็บขีปนาวุธไว้นอกเครื่องบิน ที่รวมถึงการล่องหนของเครื่องบิน แต่สิ่งที่ทำให้Su-57 โดดเด่นนะครับ คือการที่มันมีความคล่องตัวสูง เพราะเครื่องยนต์เจ็ตที่สามารถควบคุมได้ ที่ทำให้ประสิทธิภาพของความคล่องตัวสูงขึ้น และการหลบหลีกในมุมโจมตี เครื่องบิน Su-57 ยังมีอากาศพลศาสตร์ที่ดี และประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ซึ่งทำให้มันมีความเร็วที่ 2 มัคและบินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ โดยไม่ต้องใช้ซูเปอร์ครูซที่ความเร็ว 1.3 มัค ข้อดีอีกอย่างของSu-57 นะครับ มันมีพิสัยการยิงขีปนาวุธ และระเบิดที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องบินรุ่นก่อน และSu-57 ยังมีพิสัยการบินที่ไกลขึ้น เพราะมันมีการบรรจุปริมาณเชื้อเพลิงที่สูงทำให้มันมีพิสัยการบินเหนือเสียงมากกว่า 1,500 กิโลเมตร ที่มากขึ้นเป็น 2 เท่าของSu-27 ประสิทธิภาพในการล่องหนของSu-57 อย่างที่เรารู้กันนะครับ Su-57 ของรัสเซีย เป็นเครื่องบินลำแรกที่เน้นความสามารถของการสเตลท์ที่ใช้เทคโนโลยีหลายระบบเพื่อลดลายเส้นเรดาร์ เช่นเดียวกับเครื่องบิน F-22 Su-57 นะครับ มันถูกปรับขอบให้ตรงกับแนวระนาบเพื่อลดหน้าตัดเรดาร์ RCS ซึ่งปีกที่สามารถควบคุมได้ แผงควบคุมต่างๆ และขอบของมันมีการออกแบบเพื่อลดทิศทางคลื่นเรดาร์ที่มันจะสะท้อนออกไป รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ และเสาสัญญาณจะถูกซ่อนไว้ในโครงสร้าง เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการสเตลท์และใช้สารเคลือบ RAM ที่จะดูดซับการปล่อยเรดาร์และลดการสะท้อนกลับไปยังแหล่งกำเนิด เซ็นเซอร์การค้นหาของSu-57 นะครับ ที่มีการติดตามด้วยอินฟราเรด เมื่อมันไม่ได้ถูกใช้งาน เซ็นเซอร์จะหมุนกลับด้านเพื่อลดการปล่อยคลื่นเรดาร์ และด้านหลังของเซ็นเซอร์นะครับยังถูกเคลือบด้วย RAM เพื่อประสิทธิภาพในการลดค่า RCS ให้มากที่สุด และที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์ของSu-57 มันก็ยังถูกเคลือบเช่นกัน และบางส่วนของเครื่องยนต์มันจะถูกปิดด้วย grid blocker ที่มันจะถูกติดตั้งเอียงอยู่ด้านหน้า อยู่ระหว่างช่องอากาศที่ไหลเข้า หลักการของมันนะครับจะคล้ายกับการติดตั้งบนเครื่องบิน FA-18E และ FA-18F ของอเมริกานะครับที่ผลิตโดย Boeing ส่วนหลังคาของ Su-57 นะครับมีการเคลือบด้วยชั้นโลหะออกไซด์ที่มีความหนาประมาณ 70-90 นาโนเมตร ที่มันมีความสามารถดูดซับคลื่นเรดาร์และมีการปรับปรุงการสะท้อนกลับของเรดาร์จากห้องนักบินประมาณ 30% ซึ่งมันสามารถปกป้องนักบินจากผลกระทบของรังสีอัลตราไวโอเลตและความร้อนได้ดี ประสิทธิภาพโดยรวมของ Su-57 ที่ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของเครื่องบิน และประสิทธิภาพการสเตลของ Su-57 มีการคาดว่ามันจะลดค่า RCS ของ Su-57 ที่มีขนาดเล็กกว่า Su-27 ถึง 30 เท่า จากข้อมูลของ T-50 ก่อนที่จะมีการออกแบบ Su-57 ประสิทธิภาพของ T-50 มันสามารถลดค่า RCS ให้เหลือประมาณ 0.1 ถึง 1 ตารางเมตร และเมื่อเปรียบเทียบกับ Su-27 นะครับ Su-27 จะมีค่า RCS ประมาณ 10-15 ตารางเมตร การออกแบบ Su-57 นะครับถูกเน้นการล่องหนด้านหน้าของเครื่องบิน ที่มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่ามุมอื่น เพราะด้านข้างของเครื่องบิน และด้านท้ายของเครื่องบิน มันไม่มีประสิทธิภาพเท่าด้านหน้านะครับ เพราะจากการเปรียบเทียบการล่องหนของ F-22 และ F-35 มันมีคุณสมบัติที่ดีกว่า Su-57 ซึ่งเป็นผลมาจากการลดต้นทุนของรัสเซีย แต่ Su-57 มันมีคุณสมบัติเหมือนกับเครื่องบินสเตลรุ่นอื่น เพราะมันจะมีประสิทธิภาพมากต่อเรดาร์ความถี่สูงที่อยู่ในเครื่องบินเจ็ต แต่ก็มีแนวโน้มที่จะตรวจจับ Su-57 ได้ คือเรดาร์ความถี่ต่ำที่ใช้ในการตรวจอากาศ และเรดาร์เตือนภัยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ของมันมีการอัปเกรดในหลายประเภท ที่อาจจะเป็น Seston AL41F1 หรือ Seston AL51F1 ที่อาจจะถูกอัปเกรดมาจาก Seston AL31 โดยที่สร้างแรงขับได้มากถึง 9 ตัน จนถึง 14.5 ตัน แต่ในการเผาไหม้เชื้อเพลิงเสริมนะครับ มันจะมีแรงขับที่ 15 ตัน หรือ 147.1 กิโลนิวตัน เครื่องยนต์เจ็ตยังมีการควบคุมแบบดิจิตอลที่มีระบบควบคุมการบิน เพื่อช่วยให้นักบินควบคุมได้ง่ายขึ้น แต่เครื่องยนต์เจ็ตที่ถูกนำมาใช้ มีความใกล้เคียงที่สุดก็คือ Seston AL41F1 หรือ Seston AL41F1S ที่เคยใช้กับ Su-35S นะครับ แต่ในช่วงกลางปี 2020 นะครับ มีแผนที่จะติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ให้กับ Su-57 คือการติดตั้งเครื่องยนต์อย่าง Seston AL51F1 ที่มีการอัปเกรดมาใหม่ที่สามารถสร้างแรงขับแบบแห้งได้ 11 ตัน หรือประมาณ 107.9 กิโลนิวตัน เมื่อเผาไหม้เครื่องยนต์สามารถสร้างแรงขับได้ 17 ตัน หรือประมาณ 167 กิโลนิวตัน ซึ่งเป็นผลมาจากประสิทธิภาพของ AL51F1 เพราะมันสามารถลดสัญญาณเรดาร์และสัญญาณอินฟราเรดของเครื่องบินได้ ด้วยการติดตั้งไฟเบอร์กลาสและหัวฉีดใหม่ ระบบอาวุธของ Su-57 ช่องอาวุธหลักของมันจะมีอยู่ 2 ช่อง ที่แต่ละช่องจะมีความยาวประมาณ 4.4 เมตร กว้าง 0.9 เมตร และมีช่องด้านข้าง 2 ช่องที่ใกล้กับโคนปีก โดยที่ช่องหลักนะครับได้รับการติดตั้งแขนยิงขีปนาวุธ 2 ตัวสำหรับขีปนาวุธที่มีน้ำหนัก 300 กิโลกรัม แขนในช่องนี้จะเป็นรุ่น 50L และอีกช่องนะครับ 50U มีไว้สำหรับอาวุธที่มีน้ำหนัก 700 กิโลกรัม และติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติแบบ 9A1 GSH 301 ที่มีขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมกระสุน 150 นัด ติดตั้งอยู่ที่ฝั่งขวาของ Su-57 นะครับ โดยจะมีประสิทธิภาพประมาณ 800 เมตร ต่อเป้าหมายทางอากาศ และ 1,800 เมตร ต่อเป้าหมายผิวน้ำ สำหรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศของ Su-57 สามารถบรรทุกขีปนาวุธนอกระยะการมองเห็นได้จำนวน 4 ลูกนะครับ โดยจะถูกติดตั้งไว้ในช่องหลัก 2 ช่อง ส่วนขีปนาวุธพิสัยใกล้จะมีอยู่ 2 ลูกถูกติดตั้งในช่องด้านข้าง ขีปนาวุธหลักพิสัยกลางคือรุ่น R77M ซึ่งมันได้รับการอัปเกรดพร้อมระบบค้นหาและติดตั้งมอเตอร์พัดคู่พร้อมครีบด้านท้ายแบบธรรมดา ส่วนขีปนาวุธพิสัยใกล้คือรุ่น R74M2 ที่มาจากขีปนาวุธ R74 โดยได้รับการอัปเกรดใหม่ คือการลดพื้นที่หน้าตัดให้เล็กลง ซึ่งมีขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบใหม่ คือรุ่น KMD อยู่ในช่วงกำลังพัฒนาเพื่อมาแทน R74M2 นะครับ ส่วนขีปนาวุธระยะไกลของ Su-57 ถูกพัฒนามาจากขีปนาวุธอย่าง R37M ซึ่งมีการอัปเกรดใหม่ทั้งหมด และจะติดตั้งไว้ในช่องหลัก 2 ช่อง แต่ก็สามารถติดตั้ง R37M ได้ คือการติดตั้งไว้ภายนอกของ Su-57 นะครับสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินนะครับ Su-57 สามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำที่ไม่ว่าจะเป็น KAB 250 ที่มีน้ำหนัก 250 กิโลกรัม หรือ KAB 500 นะครับที่มีน้ำหนัก 500 กิโลกรัม ที่ติดตั้งอยู่ในช่องหลัก ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นรุ่น KH-38M ที่เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือ และ KH-35U ส่วนขีปนาวุธต่อต้านนิวเคลียร์คือรุ่น KH-58U รวมถึงขีปนาวุธแบบดอน KH-69 ส่วนภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องพรางตัวนะครับ Su-57 สามารถบรรทุกได้สูงสุด 6 จุดที่จะอยู่ภายนอกของเครื่องบิน และสามารถติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้ โดยจะมีลักษณะคล้ายกับ KH-47M2 แต่มันอยู่ในช่วงพัฒนานะครับสำหรับการใช้งานกับ Su-57 ขีปนาวุธจะทำการอัปเกรดให้สามารถบรรจุไว้ภายในเครื่องบินได้ ที่มันจะมีขนาดเล็กลง จนสามารถติดตั้งในช่องหลักของ Su-57 ได้สำหรับเครื่องบิน Su-57 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะถ้าเราดูจากข้อมูล เราก็จะรู้ว่า Su-57 ยังไม่สมบูรณ์แบบที่ต้องมีการพัฒนาอีกมากมาย ทั้งระบบและเทคโนโลยี ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ